ต้องทำความเข้าใจว่านะการภาวนานี้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายความกำหนัด เพื่อความหลุดพ้น ไม่ได้เพื่อเอาอะไรเลยนะ ไม่ได้เพื่อมีเพื่อเป็นอะไรเลย ใครภาวนาแล้วว่าตัวเองมีอันนั้นเห็นอันนี้เป็นอันนั้นเป็นอันนี้ ไม่ใช่การภาวนาในพุทธศาสนานะจะเห็นอะไรจะเป็นอะไรจะอะไรอะไรก็ตาม มันไม่ได้เป็น มันเป็นแค่ธรรมชาติที่เกิดขึ้น ตามเหตุตามปัจจัยนะถ้าเรายังเข้าไปมีไปเป็นอยู่นะก็แสดงว่าเราเข้าไปเพิ่มภพเพิ่มชาติ ซึ่งมันสวนทางกับการภาวนา การภาวนานี่คือการตัดภพตัดชาตินะตัดความมีความเป็น เป็นอะไรตัดให้หมดนะใครบอกว่าตัวเองบรรลุธรรมอ่ะก็น้อมมาดูจิตตัวเองเนี่ยการว่าคำว่าบรรลุธรรมเป็นเพียงโวหารเป็นเพียงคำพูดเป็นเพียงคำสื่อสารให้เข้าใจมันไม่ได้มาอวดมาโออะไรหรอก แต่หัวใจมันไม่ได้มีอะไรหรอกการบรรลุธรรมคือการไม่มีอะไรเลยนั่นมันสิคืนอีกแล้วเด้อมันสิมาพาว่าเฮาอวดอุตริอีหยังการบรรลุธรรมนั่นมันไม่มีอะไรเลยถ้าบรรลุแล้วว่าตัวเองมีตัวเองเป็นนั่นมันถึงผิดทางแล้ว พระพุทธเจ้าท่านสมมุติชื่อเรียก พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ตามที่จิตของท่านละกิเลสน้อยใหญ่ได้เป็นลำดับเป็นลำดับไป หมายถึงว่าการเป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนาคือการที่ไม่เป็นอะไรนะ เข้าใจบ่ล่ะบ่ว่าแม่นเป็นนั่นเป็นนี่ฮะมาได้นั่นได้นี่เด้การเป็นจึงคือการไม่ได้เป็นอะไรมันเลยไม่ได้เป็นอะไรเข้าถึงความไม่มีไม่เป็นได้นั่นแหละมันเป็นอิสระ